สวัสดีครับอยู่กับช่อง สี่ เอ็ม Official ครับ ตอนนี้นางเอกอ๋อมแอ๋มก็เดินทางมาฮอดแล้วครับผม
ใส่ชุดลำไปหรือยัง
จึงมากหวานหวานมากเลยให้แต่ให้
จุดดำ
ดีเด้
ตรงจุดสีด
นอกนั้นที่งานของโบโบศิลานันท์แล้วก็ชุดจากร้าน
ไอสไตล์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 
วันนี้เป็นผู้ดูแล
เหมือนมามาเหมือนแขกเลยเนี่ย
ำตัวนะครับ
เฮ้มาเออเยอะหรือเปล่า
เตรียมตัวนะครับหนึ่งสอง
กระจายข่าว
หลอกเขาเห็นนะ
เดี๋ยวเสียงของกระจายข่าวมา
หนึ่งสองครับ
โอ้ยยังไงเนี่ย
เตรียมตัวก่อนนะครับหนึ่งสอง
ยอดคอยเบิ่งกับหัว
หนึ่งสอง
เบื้องหลังเนาะไม่จองสิไอ้หมอดกับหนูอยู่คนละขา
นี่
เรื่องหัวไอ้หมอดกับเรื่องหัวหนูเรื่องหัว
พี่แก
เพื่อมากหัว
ถ้าเป็นไม่แก้มหรอกไปบ่ได้เด้อ
พี่เลี้ยงหนูลงมาไหนได้เจ
ถ้าเป็นเธอเธอบ่เป็นซานเธอสิหัวอย่างเดียว
ละ
เตรียมตัวนะครับ
บ่ได้
ลงมาได้
เป็นนิ้วกับหัวเลยดิใช่ปะเราหัว
ขึ้นดูหัวคักเลย
ครึ่งตัวเมื่อกี้เต็มตัว
เจ้าของร้านแล้วไม่ใช่
เพราะเราใส่สุดเย็นดีกว่า
เออแล้วจะเป็นพูดที่เป็นซ้ำนี่ล่ะ
หนึ่ง
ลูกหัวจะตายไปดูว่าสั่นหัวคักเด้อ
เนี่ยเราเรื่องแล้วเจ้าแม่แม่มาปล่อยเก่งแล้ว
หนึ่ง
แซ่บพี่น้องปี
แม่
ก้าวถึงก้าวถึงก้าวถึงปัญญายักษ์หาย
ปุ๊ปุ๊
หนึ่งสอง
ที่แรกเราไม่ว่าแล้ว
จะกันยิงแห้งๆหัวมัน
หนึ่ง
ได้กระติน
แต่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
หนึ่งสอง
ล้างก่อน
แม่สวยเลยปะรอบแรกสาวแขก
สุดที่
นักบอก
เอาเดินเลยถ้าเป็นทายสิ่งเดียวก็เป็นแม่มันทายหลายดอกส่วนผู้เฒ่าไม่ได้เตรียมมากไม่ได้ทาย
อินเดีย
ไม่ได้ไม่ได้ทาย
เดี๋ยวแปลกอุ้ย
จะตกใจเลยทีเดียว
สะดุ้งเลย
หนึ่งสอง
ว้าว
แม่ก็เป็นยังดอกเนาะ
เจมส์ถ่ายคลิปให้นะเจมส์
ใส่เกลืออยู่
เต็มปิดขาย
ใส่เหรอเนาะ
สีอันนี้
ไอ้
ครับหนึ่งสองนะครับโพสนะครับหนึ่งสองอ่าหนึ่งหนึ่งสองนะครับหนึ่ง
หนังย่างหนังย่าง
ขอท่าละสามภาพนะครับหนึ่งสองครับ
ผมมาเนี่ย
หนึ่งสองครับ ครับ ครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ